เอาสนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่นางป้าดมือนี่ขึ้นกล้ามแท้สีแดงแรงฤทธิ์
สวัสดีค่ะ จ้าจ้าจ้า จ้า เอาหัวกะมาตาวัดเนาะ
ว่า งามงาม
ปากแดงพร้อมแล้วมื้อนี้
หัวกะมาแต่วัดปากแดงพร้อม
มือนี้มีนัดกันนี่แม่
ว่า
แม่บอกว่ามาเอาสามตัววันวันที่สิบสิบเอ็ดสิบสองหนูมาสิบเอ็ดเลยค่ะ
แมนแมน อืม
เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
เฮ็ดแล้วเดี๋ยวบ่ทันได้ขี้สามตัวออกมาเนาะ
เอาขี้ก่อนเอาเฮ็ดไปเบิ่งเปลี่ยนกล่องให้เอฟ
เดี๋ยวขี้ให้แป๊บหนึ่งเด้อ
ซี นำ จ้าขี้มาเลย
ขี้ให้แป๊บหนึ่ง
เอาจังๆเรื่องวันนี้เด้อ
สามเนาะ เอาติดสามก่อน
นี่มึงสูตร สูตรปลาตะเพียนแม่นาง
อืมติดสามก่อนสามเก้า เอา ตัวนี้แม่นหยังนี่
อันนั้น
สี่สามเก้าอันนี้แม่นหยังนี่ห้าบ่นี่
โอ้สูตรเลย เจ็ดตัวไหนโอ้อันนี้
นี่ห้าเออห้า
ห้าสามเก้าอันนี้เจ็ดสามเก้า
อืม
เถิดเลย
อืม
ค้างอยู่เลย
อืม
สูตรแม่นาง
อืม
สูตรหางปลาตะเพียน
นี่ เลขสามตัว
แต่ว่ามีมีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งโทรมาบอกว่า ให้เอาสี่หรือแปดอยู่หลักร้อยได้ไหม สองตัวนี้มาสองตัวมาหนึ่งตัว เมื่อหนึ่งเป็นไหนเก้ากับศูนย์มันก็มาเก้า
หลักร้อยตี
นี่ให้เอาแปดกับสี่ใส่แค่นั้นจบ เพิ่นวางสี่ดอกว่าอันนี้ไม่น่าก็จะไป
อืมอืมอืม เอาบ่ละ
เอาสูตรตัวเอง
ก็มักจังซี่ล่ะที่ว่าเพิ่นเว้าจังซี่เฮาสิได้ไปเป็นข้อคิดไว้ไง
หนูพูดสู้ฟัง
บ่แม่นว่ามาเว้ากับแม่รู้บ่ทายแล้วแล่นโลด
อืม อ๋อบอก
<laughs> แม่ว่าอยากให้มาเว้ากันแน่อันจังซั่นดิแม่เออหั่นตัว
เดี๋ยวมาใส่กันเนาะ มามาตรงกับของเฮาบ่
มัน แม่นแต่ว่าแม่ว่าเลขงวดนี้มีสามกับหนึ่ง
หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
อืม แต่ว่าจักสิอยู่ล่างหรืออยู่บน
จัก
แล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นลางอยู่
แม่แม่มักซีที่บัดนี้เลขนะมัก สาม หนึ่ง สี่
หนึ่งสี่นี่ก็แห้ง
มาแห้งอี
สามหนึ่งงวดนี้คนซื้อหลายหลายแต่ว่าบ่แม่นหนึ่งสามเด้
เขาอันแล้วอันนี้แต่ว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่ได้ใบใบหนึ่งได้ได้สองตัวก็เอาซื้อว่าเป็นทางเป็นแนวคิดไว้จังไหนเนาะ
อืม เป็นตัวกันตัวรองทุนไว้เนาะ
แม่ว่า แม่ตัวกลางตัวรองมา มานี่ก็มีอีกตัวหนึ่งนี่เหมือนที่มันมาแห้งเลขแม่เนาะ มันจะเป็น เก้า หนึ่ง เจ็ด
นั่น
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ที่นี่นะ
บ่
เออซื้อลอตเตอรี่ไว้เมื่อเช้าซื้อ
ถูกแล้วเก้าหนึ่ง
อันคอยบ่ซื้อดอกบันนี้นะว่าสันว่าให้เขามาขายลอตเตอรี่อยู่วัดเนาะ
จ้ะ
คอยฝากเขาไปซื้อบ้านดุงหุ่นน้องว่างที่หนึ่งอยู่
โอ้น้องที่นั่งอยู่มันดุง
<laughs> แม่แม่ว่าพะโลเขาเนาะ
เฮ็ดแล้วไปบัดนี้หนูจะจดที่บัด
แล้วแล้วเบื้องบานอันอันนี้สามตัวคนสามตัวยังกันในโรงเนาะ
เอาเฮ็ดไปก่อนซั่น
นี่ไว้ก็เดียว สามตัว
เอาเบิ่งสิให้มิ
เก้า
เอาตอนแม่นางคำนวณนี่เลย
เก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดต้องเอาหาเอาละแปดนี่เลยแปดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ดตัวหนึ่งสามตัวบน
แปดเก้าเจ็ด
แปด เก้าเจ็ด อันอันหนึ่งน่ะแม่ก็แม่สิว่าน่ะเอาแต่สามตัวนี่ไปใส่หันโลดนั่งคนบ่ได้เขียนหลายตัวสันดี
อืมหนูเขียนด้วยจ้ะหนูจะมาเรียบเรียงใหม่
นี่ว่า มันอยู่มันอยู่เขียนติ
มันเขียนจ้ะ
เออเดี๋ยวมันนี่ มันมาแห้งสามกับเก้า ต้องเอาหนึ่งไปไว้พุ่นเอาหนึ่งมาไว้พี่
ข้างหลังบ่
อืมเอาหนึ่งมาไว้พี่ สาม เก้า อย่าเอาหลายตัวเลยเถอะ
แม่น
หนึ่ง เอา
เอาจังๆไปโลด
สาม สาม สี่ ผิดอีกแล้วนั่ง สาม
สามเปอร์เซ็นต์
อืม
หนึ่ง
หนึ่งตัว
สามหนึ่งสี่นี่มันออกไปหนึ่งก่อนตูเทียเอาเอาสามลักเท่านี้ละพ่อเนาะ
เออ สามสามตัวเนาะ
อันแล้วเบิ่งดูบัดนี้เลขอันเลขนั่งสีกออกแล้วบ่อันอัน
เพราะว่าหนูก็จะจดใส่กัน
อืมเอา
อันนี้หนูเขียนบนก่อน
เออเขียนบนก่อนเอาล่างบัดนี้ล่างจะมี
แปดเก้าเจ็ดนั่นนะแม่เนาะ
เอาไป แปดเก้าเจ็ด
อืม นี่ล่างนี่มันสิมีหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งสามเก้า
เลขเลขติดหนึ่งปล่อยสามตัวรถเนาะหนู
แล้วก็ สามหนึ่งสี่
เอาราแต่แม่นางมาเลยจ้ะ
สามหนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเอ่อหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปด
เลขบนบ่
จ้ะ
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งแปดเนาะ
อ่า บน
นี่
หนึ่งสี่
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
หนึ่งห้า หนึ่งแปด
บันนี้ล่างมัน
ล่างนี่มันติดเก่าดิ ล่าง
เห็นอยู่ดอกเนาะ
เก้า เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าหกเก้าแปด
เก้าเจ็ดเนี่ยเลย
เก้าหนึ่ง เก้าสาม
อืม เก้าหกเก้าแปด
เก้าหกเก้าแปด
ล่างวิ่ง
เก้าเจ็ดไปใส่
เก้าเจ็ดบ่มีมีแต่เจ็ดเก้า
เอาเจ็ดอ๋อ กันนี่ดิมันอยู่บนแล้วเนาะ
อืม แมน
โอ้อันเดียวกันเนาะ
ถ้ามันอันเดียวกัน
จ้ะ อันนี้คือล่างอันนั้นคือบนเนาะ
เก้าหนึ่ง นี่แม่เขียนไว้นี่แม่ก็บ่ทิ้งไปใส่ที่งวดหน้าเฮาก็ต้องเบิ่งอีกแม่นบ่
แม่เนาะเลขมาตรงกันกับหนูชอบเลยเลขแม่นางวันนี้ คือว่าตอนในฝันเห็นแม่นางว่าเอาไปเสี่ยงกันมาเรื่อง
อัน เอา ก็งวดบังหันเด้งวดบังหันนี่เขาเจ้าฝันว่าเขาเจ้าเอา อันสร้างกลับมาไม่แม่นะแม่ซื้อได้ฮอดแปดเก้าเนาะ
จ้ะ เว้ยหนูซื้อตั้งหลายงวหนึ่งแปดเก้า ลอตเตอรี่ยังยังก็ไม่นั่งสิเบิ่งบ่
ไปเอาไปออกเก้าเก้าโอ้
โอ้ยบัดนี้หนูซื้อลอตเตอรี่สามตัวหลังนี่บัดนี้
ยกูว่า อืม
ซื้อห้า
อ้าว
ห้าเก้าอย่างก็
ห้าเก้าแปด
ออกหกเก้าแปดแม่แม่นางมาดูสุยทั้งสามตัวหลังสุยทั้งรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ยเนาะ
ปานนาย วันนี้เราจะไปขอเพิ่นใหม่อยู่
อืม
เอาแต่เพิ่นก็ให้อยู่ดีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเด้
เอาวันนี้ นี่เลขสามตัวสองตัวเท่าเท่านี้ล่ะมัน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 เป็นเลขตัวเก่าอยู่เด้อมันเป็นเลขตัวเก่าที่แม่ให้ไปอยู่มันบ่
แต่ก็ถือคือเก่าน่ะ ค่ะ แม่น บ่แม่นอยู่บ่
เอาเลขสามตัวใส่เด้อ อืม
บ่มีดอก
บ่มี
มันมี
มีแต่เก้าสามกับเก้าหนึ่ง
เก้าสามกับเก้าหนึ่งนี่ยังอยู่
อืม
เอาเนี่ย เอาล่าสุดนี่เนาะ
อืม ล่าสุด นั่นตัวให้
โอ้ยยางขาด
เอาแล้วเด้อสมเขียนนะ
ว่าไม่ยางบ่ เขียนแล้วเด้หนูเขียนไว้คือหยัง
อืม อยู่ คือเขียนไว้แฮะ
เอาจึง เอฟ ซี มันกันนะ จึง
เอาของแม่ออกก่อน
เห็นบ่
เอาเลขติดตามโอ้ยเบิ่งคลิปของ บนไหนก็ คือมันคือเขาแต่เลขตัวนี้แท้ เป็นเลขอันเขาอีกแล้วว่าสันสิบสี่
อืมเอามา เอาไม่น่าในวงกลมเมนูนี่นี่มักตัวใดมากมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิกลับ
ตัวใดมากมากล่างบนละบ่
จ้า
อัน สิบสี่
มักสิบสี่มาก
จ้า
อันบนนะติ
แมนเอาอันเก้าแปดนะแม่วงแล้วบ่แม่นบ่งวดบางหันอันอันหน้านั้น
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึง เก้าเจ็ดเด้อวง
แม่
เก้า
เก้าเจ็ด
วงเก้าเจ็ด
เจ็ดบ่ อืม
เอางวดนี้วงใหม่กันเลยตัวเพราะว่าเขาคัดกรองมาดีแล้ว
อืมพัดกองดีแล้วก็เออเอานั่น
อันนี้วงหนึ่งสี่เนาะ
แมนเอาเอาเก้าสาม
นั่น
เอาเก้าสามเพราะมันขี้กับตัวนี้อยู่สาม
ถือแท้เลขไม่นั่งวันทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
ถูกใจตัวเลยบ่
เออถือลอตเตอรี่พุ่นเปียงตุนนี่
เนาะ ลอตเตอรี่พร้อมเนาะ
<laughs> ถือแน่เด้อสิได้สร้างวัดกันยังว่าแม่ว่าอยู่นี่ตัว
กะแจ้งว่า F เอฟ ซี โทรมาถามว่าใจบุญตีเลขให้แม่เนี่ย
อืม
แม่รับฝันว่าได้อุ้มเด็กหน่อยว่าซั่น
เอาก็สิบสี่
แม่ยิ่งสองผู้ชายหนึ่งว่าซั่น
อุ้มนะ
แต่ว่าอุ้มเอาเด็กหน่อยแม่ยิ่ง
โอ้โอ้ว่าว่ามันอุ้มเท่เดียวสาม
บ่อุ้มเท่เดียวอุ้มคนเดียวแม่ยิ่งก็หนึ่งสี่แล้วล่ะเนาะ
หนึ่ง หนึ่งสี่
งวดนั้นหนูจำได้ที่มันออกหนึ่งสี่ล่างหนูก็ฝันว่าหนูได้อุ้มเด็กหน่อย
เออ
ออกสิบสี่ตรงๆเลยประมาณสี่สิบเอ็ดเนี่ย
อืมเฮ็ดจังไดแม่สิซื้ออันอันลอตเตอรี่ไอโออันเลขอันนี้ได้ซั่นฮะ อันเดียวที่บ้านแพงสีนะ
น้ำยายแจ๋วน่ะ
เออ
มันเลขอันหลายเดี๋ยวนี้มันซื้อเลขยากยากไหมก็แม่นาง
มัน แม่นตัวมันซื้อยากกันเลย
สามตัวบนสามหางนี่มั่นใจอันใดที่สุดแม่
แม่น แม่นมันมันสามตัวบนละบ่
แม่น
อืมคือบ่
สามหนึ่งสี่รถบอก
แม่น
นั่น
ก็ซื้อ
ว่าหยังกะแม่นไปนำเบิด
เอาก็แม่นตัวก็แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
โอ้อันนี้เนาะ
สามหนึ่งสี่น่ะยังว่าขี้ขึ้นใส่ตัวนี้กับตัวนี้ตัว สามมาใส่นี่นี่มันก็ขึ้นต้น
อ๋อ นั่น
<laughs> สามตัว
หนึ่งนี่คิดว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่แม่
แม่นแม่นเพราะว่าอันเฮามันก็บ่มั่นใจเนาะโอ้ยแม่แม่เศร้ามานี่สมองแม่บ่ทำงานเลยดิหนู
หนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ อืม
ต้องสิต้องได้ฝึกใหม่งวดที่ผ่านมาตุสิทธิ์แม่นบ่
จ้า
แล้วมาเว้า กับแม่อยู่เป็นชั่วโมงพุ่นดิ
อืม
ทำอีแม่ว่าสิเศร้าแล้ว อันคันเศร้าแม่ก็บ่มีอันแนว
น้องน้องน้องก็บ่ได้กินข้าวแล้วแล้ว
เออ บ่ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาแล้วว่าซั่นแม่ว่าแม่ได้ไปอยู่ดีแล้วแม่สิลืมเขาบ่ได้ที่ซั่นสี่นะ
อืม แมนแมน
ไอ้สิทธิ์เนาะเว้า
อันตัว
เอาซั่นนะโอเคว่าซั่นเบิ่งดูงัวน้องหันเข้าแก๊กปอดเนาะ
อืม เก้าเก้าเนาะเอ้ยสุดยอด มาจากไสตีเก่าเก่า
อืมมามาจากไสว่าซั่นยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะซั่น
กล้องกล้องสุดท้ายนี่มีเปลี่ยนแปลงอีกบ่นี่คุณแม่
บ่บ่บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนคือสิคือสิเป็นสุดท้ายซะดอก
ให้แล้วให้เลย สุดท้ายแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่ามันสิบสี่กับเก้าสามนี่มัน
คือคัดกล่องมั่นใจคักแล้ว
มั่นใจโพดเดีย
ค่ะ
ซื้อเนาะซื้อลอตเตอรี่เนาะสามโตน่ะ
มันก็เสียงรถหลายแต่เสียง
โอ้ยหลายโพดหลายเดียวเขาเจ้าแก่เปี้ยงตัวนั่ง
บอกอ้าว
อืม
สรุปตัวเลขคุณแม่นางเนาะ
อืมสวยมากๆงวดนี้
สวยมากมาก
บ่บ่ว่าหรอกคัน
ค่ะ นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ คุณยายนางนัด นัดมาเอาสามตัวได้แล้วค่ะท่านผู้ชม บนก็มีแปดเก้าเจ็ดนะคะหนึ่งสามเก้าสามหนึ่งสี่ค่ะ ส่วนสามตัวบนเนาะค่ะ คุณแม่นางเน้นไปที่สามหนึ่งสี่ค่ะสองตัวบนก็จะมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะคะ เน้นอยู่ที่สิบสี่เม็ดเดียว ดังระเบิดค่ะ คุณแม่นางวางวันนี้ ในส่วนลางนะคะก็มีสี่หางนะคะ ก็จะมีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าหกเก้าแปดค่ะ
เรียกบ่ได้กลับเด้อนาง
เน้นไปนักๆก็คือเก้าสามเม็ดเดียว
บอกเพิ่นแน่เรียกบ่ได้กลับ
เลขไม่ต้องกลับเนาะซื้อขึ้นนี่คือบ่ต้องกลับเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
เอาค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ
อืม
นี่ละเลขคุณแม่นางก็มีแค่นี้
ก็ฝันดีปานนั้นตัวเนาะเทิงฝันเห็นสร้างคนอืมเทิงฝันว่า
ฝันดีบ่ ว่ามันนึงเลยฝันว่าเขาถึงไล่เจ้าของน่ะเขามาไล่ยิงเจ้าของ
อืมแล่นไปไสบัดนี้เตียวแมวเตียวแมว
อืม เป็นยังล่ะ เลขก็ได้แล้วที่รบกวนคุณแม่นางซำนี่ตัวห่อนก็ห่อนห่อนคักเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าอุ้ยฮ้อนอีหลีดิ
ค่ะ
แม่น่ะเป็นโพดดิเดี๋ยวนี้นางท่าขี้มุนไว้
เอาขอบคุณคุณแม่นางก่อน ขอบคุณคุณแม่นางหลาย ๆค่ะ
จ้าจ้าจ้า ทำไรกล่องท่องไหนมา
จ้าจุทั้งแอดมินทั้งคุณแม่นางเนาะ
จ้าสา ธุ อืม
ทั้งเอฟ
อัน
ซี